บทที่ 833 ไม่เลว ไม่เลว ถึงแม้ว่าร่างแปลงมานี้จะเทียบกับร่างเดิมของข้าไม่ได้ แต่สามารถรับการโจมตีของข้าได้โดยไม่ตาย ดูแล้วเจ้าคงไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำสินะ ข้าจะสังเวยโลหิตของเจ้าก่อนก็แล้วกัน หนานลงโห เอ่ยอย่างโหดเหี้ยม เห็นเพียงสีหน้าของเขาดำทะมึนมากกว่าเดิมสามส่วน และดวงตาสีเงินขาวคู่นั้นก็เย็นเยียบอย่างสุดๆ จ้องเขม็งมายังชายชราด้วยดวงตาไม่กระพริบราวกับคนตาย ชายชราก็รู้สึกใจหายวาบ หนานลงโหที่เอ่ยจบแล้ว ร่างพลันแวบหายไป เกิดเป็นเงาลวงตาอย่างต่อเนื่อง คนก็โผก็ไปหาชายชราไม่ได้เอ่ยอะไรไร้สาระเลยแม้แต่น้อย ชายชราแซ่หลู่ตกใจจนขวัญกระเจิง คิดออกจากกำแพงหิน แต่เวลานั้นก็ไม่ทันแล้ว การเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายรวดเร็วเกินไป ชั่วพริบตาก็กระโจนมาอยู่เบื้องหน้าเขา ราวกับปีศาจอย่างไรอย่างนั้น และกรงเล็บที่มีไอมารสีดำแผ่ออกมาพลันเสียบมายังศีรษะของชายชรา ชายชราตื่นตระหนกอย่างสุดๆ คำได้เพียงตัดสินใจเปล่งลำแสงสีขาวทั่วเรือนร่างออกมา นำลมปราณทั้งหมดมาใส่ไว้ในผ้าคลุมสีโลหิตรวดเดียว ชั่วขณะนั้น ม่านลำแสงสีโลหิตที่อยู่เบื้องหน้า พลันสูงขึ้นไปอีกครึ่งจือ กรงเล็บสีดำกรงเล็บนั้นเสียบลงมาอย่างรุนแรง ภายใต้สายตาที่ไร้ความรู้สึกของหนานหลงโห
เสียงแควกอันแปลกประหลาดดังขึ้น ม่านลำแสงเจิดจ้าจนแสบตา ขณะที่ชายชรากำลังอกสั่นขวัญแขวนนั้น กรงเล็บปีศาจก็ทะลุเข้ามาในม่านลำแสงสองสามฉือแล้ว ในที่สุดก็หยุดลง ชายชราเห็นเช่นนั้นพลันผ่อนคลายลง ใบหน้าเริ่มกลับมามีสีโลหิต ลำแสงวิญญาณบนเรือนร่างสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง คิดจะออกคำสั่งกับลำแสงวิญญาณที่ปกคลุมร่างกาย ให้ทลายกำแพงที่แข็งแกร่งดังเหล็กกล้านี้ออกไป หนานลงโหที่อยู่ตรงข้าม ยักมุมปากขึ้นเล็กน้อย เผยสีหน้าเยาะเย้ยออกมา เสียงดังสนั่นดังขึ้น หนานลงโหโบกมืออีกข้างหนึ่ง ทุบไปยังม่านลำแสงสีโลหิต ลำแสงวิญญาณที่ชายชราเพิ่มจะปล่อยออกมานอกกาย พลันสั่นคลอน และสลายหายไปกว่าครึ่งอย่างไม่รู้สาเหตุ
ชายชราตกตะลึงค้าง ยังไม่ทันเข้าใจว่าอีกฝ่ายมีเจตนาใด แขนของหนานลงโห ก็ทะลุเข้ามาในม่านลำแสง กำปั้นทุบลงมาอีกครั้งราวกับสายฟ้า ม่านลำแสงสั่นคลอนอีกครั้ง ลำแสงวิญญาณที่เหลืออยู่บนร่างของชายชราเอง ก็ถูกการโจมตีนั้นทำให้หายไปจนเกลี้ยงเช่นกัน ในเวลาเดียวกัน ร่างกายพลันหนักอึ้ง และฝังลงไปในกำแพงหินอีกสองสามชุน
แย่แล้ว ชายชราแซ่ลูเห็นสถานการณ์เช่นนั้น ในที่สุดก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ใบหน้าเปลี่ยนสี เขารีบร้อนสะบัดธงอาคมสีขาวที่อยู่ในมือ คิดจะโยนสมบัติชิ้นนี้ออกไป แต่หนานลงโห พลันโบกกำปั้นเข้าสอง ทุบลงมาต่อเนื่องกันอย่างไม่รีบร้อน ไม่ให้โอกาสชายชราได้ปล่อยธงอาคมออกมา ทุกกำปั้นล้วนทำให้ไอวิญญาณที่ชายชราเพิ่งจะใส่เข้าไปในธงบนมือสลายหายไป และยิ่งไปกว่านั้น ยังเร็วขึ้นเรื่อยๆ พละกำลังก็มากขึ้นเรื่อยๆ เสียงตึงตังจึงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ชายชราคิดจะสำแดงเคล็ดวิชาลับอื่นๆออกมาด้วยความตกตะลึง แต่รวบรวมลมปราณได้เพียงครึ่งหนึ่ง ก็ถูกตีจนสลายหายไปเช่นกัน ไม่มีทางรวบรวมลมปราณได้ ด้วยเหตุนี้ หลู่ไว่อิง ผู้มีลมปราณและความสามารถอันแข็งแกร่ง จึงถูกกักเป็นๆเอาไว้ในกำแพงหิน ไม่มีทางสำแดงความสามารถอะไรได้เลยแม้แต่น้อยทำได้เพียงมองม่านลำแสงสีแดงเบื้องหน้า ค่อยๆจางลง และเผยสีหน้าสิ้นหวังออกมา ชายชราแซ่หลู่มีสีหน้าเขียวคล้ำจากความหวาดกลัว เมื่อสบตากับดวงตาสีเงินของหนานลงโหอีกครั้ง ก็ตกใจจนสะดุ้งโหยง ตัวสั่นระริกถาม ถ้าหากเป็นเช่นนี้จนถึงตอนสุดท้าย เขาจะต้องแหลกสลายกลายเป็นก้อนเนื้อบดอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ ชายชราพลันกัดฟัน ตะโกนออกมาเสียงดัง ลำแสงสีขาวเบื้องท้องฟ้าสว่างวาบ ทารกที่หน้าตาเหมือนกับชายชราปรากฏขึ้นกลางอากาศ ทารกตัวนี้มีสีหน้าตื่นตระหนก แต่สองมือกลับกุมกระบี่เล็กๆสีฟ้าเข้มเอาไว้แน่น
แทบจะในเวลาเดียวกันนั้น ผ้าคลุมมหาตะวัน สมบัติโบราณที่กลายเป็นม่านลำแสงก็เกิดเสียงปริแตก ความลังเลสุดท้ายของทารกพลันหายลับไป มันกระโดดขึ้น ชั่วครู่ทารกก็สลายหายไปจากที่เดิม ครู่ต่อมาก็ปรากฏตัวขึ้นที่ทางเข้า จากนั้นทารกก็กำลังจะขี่กระบี่เล่มนั้นไปตามทางเดินเพื่อหนีเอาชีวิตรอด แต่ในเวลานั้น ฉากที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น หนานลงโหที่ยังหันหลังให้กับทางเข้า ดูเหมือนจะยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง แต่ชุดคลุมยาวด้านหลังกลับระเบิดออกในชั่วพริบตาทำให้แผ่นหลังของเขาเปลือยเปล่า และปรากฏใบหน้าปีศาจที่เหมือนกับประตูคำสาปโลหิตอย่างไรอย่างนั้นออกมา มันกำลังหลับตาพริ้ม คาดไม่ถึงว่าจะเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน ใบหน้าปีศาจลืมตาคู่นั้นขึ้นอย่างกระทันหัน เผยดวงตาสีเงินขาวที่เหมือนกันออกมา ในเวลาเดียวกันก็พ่นอะไรสักอย่างออกมา เงาสีม่วงสว่างวาบ เวลานั้นทารกของชายชราถึงได้โยนดาบบินในอกของตนเองออกไป คิดจะหลอมรวมร่างกายของตนเองเข้ากับสมบัติอาคมประจำกายเพื่อหนีไป ข้างหูกลับได้ยินเหมือนเสียงลมพัด จากนั้นพลันสัมผัสได้ว่าในสมองนั้นร้อนชา หว่างคิ้วเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาและทะลุผ่านไป ทารกวิญญาณมองวัตถุยาวๆที่หว่างคิ้วตนนิ่ง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ก็ส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงออกมา จากนั้นมันดูเหมือนจะสูญเสียลมปราณไปอย่างไรอย่างนั้น ชั่วครู่ก็ร่วงลงสู่พื้นดิน ไม่ขยับเขยื้อน เวลานั้นถ้าหากข้างกายมีผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นอยู่ คงมองเห็นว่าวัตถุที่มีรูปร่างยาวๆสีม่วงขนาดหัวแม่มือพ่นออกมาจากปากของใบหน้าปีศาจและปักเข้าไปในศีรษะของทารก และทะลุเข้าไปในหว่างคิ้วอีก2-3 ฉื่อ ดูแล้วคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเหมือนกับลิ้นของใบหน้าปีศาจอย่างไรอย่างนั้น แต่ยาวขนาดนี้ก็แปลกประหลาดจริงๆ ใบหน้าปีศาจเห็นทารกร่วงลงมาบนพื้นก็หัวเราะอย่างโหดเหี้ยม ลิ้นยาวๆหดกลับไป คาดไม่ถึงว่าชั่วครู่จะม้วนเอาทารกของชายชราเข้ามาในปาก และกลืนลงไปในคำเดียว จากนั้นใบหน้าปีศาจถึงได้เผยสีหน้าพึงพอใจออกมา พลางปิดตาคู่นั้นลงอย่างช้าๆ เวลานี้ในที่สุดหนานลงโหก็หันกายกลับมา มองกระบี่เล่มเล็กสีฟ้าที่สูญเสียเจ้าของไปด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก สีหน้าโหดเหี้ยมฉายแววไป พลิกคว้ามือฉกออก ชั่วครู่ร่างของชายชราแซ่หลูก็ถูกควักหัวใจออกมา จากนั้นพลันบีบเบาๆ หัวใจพลันกลายเป็นหมอกโลหิตทั่วท้องฟ้า สังขารนี้ถูกตัดขาดแล้ว
หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้น หนานหลงโห ถึงได้กวาดสายตาที่ไร้ความรู้สึกไปรอบๆแวบหนึ่ง จากนั้นพลันกลายเป็นไอสีดำกลุ่มหนึ่งบินเข้าไปตามทางเดิน ชั่วครู่ เขาก็ปรากฏตัวที่ก้นบึง เงยหน้าขึ้นมองเขตอาคมสองสามแห่งที่ไร้คนควบคุม ใบหน้าเผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา บินขึ้นไปปะทะเข้ากับผิวของบึงน้ำตรงๆ เวลาผ่านไปหนึ่งกาน้ำชา ร่างของหนานหลงโหก็ปรากฏตัวที่เหนือภูเขาหินลูกใดสักลูก ลอยอยู่กลางอากาศสูงขึ้นไป100กว่าจั้ง กำลังทอดสายตามองมาด้านล่าง บินได้สูงขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องสัมผัสเขตต้องห้ามของหุบเขามารโรย ลำแสงสีโลหิตนับไม่ถ้วนสว่างวาบและพุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับสายฟ้า ตรงเข้าหาร่างของคนผู้นี้อย่างพอดิบพอดี แต่สายฟ้าพวกนี้ยังไม่ทันได้เข้าใกล้หนานหลงโหสองสามจั้งก็เบี่ยงเบนทิศทาง อ้อมไปพร้อมกับเปล่งแสงสว่างวาบทำให้เขาอยู่ท่ามกลางสายฟ้าพวกนั้น ปลอดภัยและมั่นคงดุจดั่งภูเขาไท่ซาน หนานลงโหมองสภาพแวดล้อมรอบๆด้านอยู่นาน ในที่สุดก็แยกแยะทิศทาง ชั่วขณะนั้น เขาพลันมองไปยังทิศใดทิศหนึ่งแล้วหรี่ตาคู่นั้นลง ลำแสงสีเงินสว่างวาบขึ้นในดวงตาของเขา จู่ๆ ร่างของเขาพลันกลายเป็นไอสีดำสายหนึ่งพุ่งแหวกอากาศออกไป ไม่นานก็หายลับไปที่ขอบฟ้า
ในลุ่มน้ำเวลานี้เจ้าสำนักวิญญาณเว่ยอูหยา และพวกกำลังยืนอยู่ด้านข้างแท่นบูชา เงยหน้าขึ้นมองขั้นบันไดที่ไร้ที่สิ้นสุด ใบหน้าเต็มเปี่ยมคำว่าอัศจรรย์ แต่เดิมที่ควรจะถึงที่นี่ตั้งนานแล้ว แต่เมื่อเดินเข้ามาใกล้แท่นบูชานี้ในระยะ10กว่าลี้ ตอนแรกก็มีเขตอาคมต้องห้ามขนาดใหญ่ จำเป็นต้องทลายเขตอาคมก่อนถึงจะเดินหน้าต่อได้ การเสียเวลานี้ทำให้ต้องเสียเวลาไปอีกครึ่งค่อนวัน กลุ่มของพวกเขาถึงได้มาถึงแท่นบูชานี้ เวลานี้เมื่อเข้าใกล้แล้ว พวกเขาถึงได้มองเห็นว่า ถึงแม้แท่นบูชานี้จะดูเหมือนใหญ่มหึมา แต่กลับไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมากี่ปีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น บางส่วนยังเริ่มผุพัง
ไป ขอแค่ไปถึงส่วนยอดของแท่นบูชา พวกเราจะพบร่องรอยของสวนวิญญาณเลือน และหาวิธีเข้าไปได้แล้ว จากที่วิญญาณที่ไม่สมบูรณ์นี้กล่าวเอาไว้ ทางเข้าของสวนวิญญาณเลือนอยู่ที่นี่แหละ เจ้าสำนักวิญญาณ พิจารณาอยู่นาน ในที่สุดก็เอ่ยปากเร่งเร้า จากนั้นพลันสาวเท้าก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวล่วงหน้าไปยังแท่นบูชาก่อน แต่ทันใดนั้น เจ้าสำนักวิญญาณก็ทนไม่ไหวกลด่าออกมาหนึ่งประโยคทำให้คนอื่นๆ อดที่จะตกตะลึงไม่ได้
ทุกคนระวังหน่อย บันไดนี้ยังมีเขตอาคมอื่นอยู่ ดูแล้วการปีนขึ้นไปที่ยอดเขาแท่นบูชา คงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว มองขั้นบันไดด้านบนที่ดูไร้ที่สิ้นสุด รอบด้านปรากฏลำแสงสีเหลืองออกมา เจ้าสำนักวิญญาณก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเอ่ยอย่างหงุดหงิด เว่ยอูหยาได้ฟัง ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจเขตอาคมอะไรนั้น แต่เช่นนี้เวลาที่กลุ่มของพวกเขาจะขึ้นไปถึงยอดของแท่นบูชาก็ต้องยืดออกไป นี่จึงทำให้เว่ยอูหยารู้สึกจนปัญญา ความจริงแล้วไม่ใช่แค่เว่ยอูหยา คนอื่นๆ ก็ไม่ได้มีสีหน้าที่ดูดีเท่าไหร่นัก หลังจากที่รู้ว่ามีสวนวิญญาณเลือนอยู่นั้น คนพวกนี้ต่างก็สนใจมัน และรู้สึกว่าเริ่มจะทนต่อเขตอาคมต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นบริเวณนี้ไม่ไหว ไปกันเถอะ หวังเทียนกู่ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ขึ้นบันไดตามไปติดๆ ลำแสงสีเหลืองรอบๆสว่างวาบ เวลานั้นรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง เวลานั้นคนที่เหลือเองก็ขึ้นบันไดขึ้นมาเช่นกัน และต่างก็พบสถานการณ์เช่นเดียวกัน ร่างของเว่ยอูหยาสั่นไหวเล็กน้อย ดูเหมือนว่าจะมีท่าทีไม่สนใจ แต่ลูกศิษย์ระดับหลอมรวมทั้งสามของสำนักวิญญาณ กลับร่างกายสั่นเทาใบหน้าซีดขาว คนกลุ่มนั้นจึงค่อยๆปีนขึ้นไปยังยอดของแท่นบูชาอย่างเชื่องช้า นี่คือผลเทียนวิญญาณหรือ ร่างของหานลี่ที่ถูกเขตอาคมกักเอาไว้ในโอเอซิส มองทะเลสาบสีเขียวเบื้องหน้าแล้วเอ่ยพึมพำ ด้านนอกเขตอาคมคือทะเลสายสีเหลืองไร้ที่สิ้นสุด คือทะเลสาบยักษ์ที่มีขนาด 2-3 หมื่นลี้ ใช่ ผลนี้แน่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าสัญลักษณ์ก็บอกว่าใช่ไม่ผิดแน่ วิญญาณม่วงที่ยืนอยู่ด้านข้างของหานลี่ ห่างออกไป2-3 จั้งเผยสีหน้าตื่นเต้นดีใจออกมาขณะเอ่ย ดวงตาสดใสคู่นั้นสว่างวาบ มองไปยังทะเลสาบสีเขียวเบื้องหน้าตาไม่กระพริบ และตรงกลางของทะเลสาบที่อยู่เบื้องหน้าของทั้งสอง ห่างออกไป100 จั้งก็มีโคลนตมเล็กๆอยู่ที่นั่น มีสมุนไพรวิญญาณสีเขียวมรกตอยู่ต้นหนึ่ง สมุนไพรต้นนี้สูง2-3 ฉือ ด้านบนเต็มไปด้วยใบรูปวงรีขนาดเท่าหัวแม่มือ และจุดที่สูงที่สุดของต้นก็มีผลประหลาดอยู่4ผล
ผลพวกนี้เปล่งแสงสีแดงเพลิงออกมา ด้านบนบาง ด้านล่างหนา ส่วนยอดเปล่งแสงสีแดงจางๆออกมา ดูเหมือนเทียนสีแดงที่ถูกจุดไฟอยู่บนเชิงเทียน มีกลิ่นของยาสมุนไพรโชยออกมา ฮันลี่เองก็มั่นใจว่าเจ้าสิ่งนี้คือผลเทียนวิญญาณเช่นกัน เมื่อได้ยินวิญญาณม่วงเอ่ยเช่นนี้ ก็แค่หัวเราะน้อยๆออกมา ข้าจะเข้าไปเด็ดผลนั่นมา จะได้ไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น วิญญาณม่วงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เฮือกหนึ่ง หันหน้ามา เอ่ยกับฮันลี่